หัตถ์เทวะธิดาพญายม ชายายอดรัก ทรราชไร้ใจ ตอนที่ 169 ส่งมอบโอสถ คิ้วของเกอซีจิกเข้าหากันเล็กน้อย ประกายตาคมกริบ ปานประดุจปลายกระบี่ ฉายว่าผ่านแววตาคู่นั้น พร้อมน้ำเสียงก้องดังออกจากปาก เพียงพอแล้ว ส่วนวาจาของคนเขลาพวกนั้น พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจ วันหนึ่งข้างหน้า เราจะทำให้พวกเขาตระหนักว่าผู้ใดกันแน่ที่เป็นตัวขยะ ส่วนผู้ใดคือถังขยะ ในตาของพวกซีเจียทอประกาย ความหดหู่อัปยศอดสูที่ฉาบทาไปทั่วใบหน้า พลันมาลายหายสิ้น ต่างพากันพยักหน้ารับคำเกอซี เพียงครู่ ซุ้มเสียงของชิงหลง พลันดังก้องขึ้นในโสตประสาทของหญิงสาว พระชายา ผู้น้อยอยู่ที่ประตูเรือน ผู้น้อยมีเรื่องขอพบพระชายา เกอซีประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ร่างของนางพลันหายวูบไปจากที่เดิม และไปปรากฏทางด้านนอกในทันที พลังฝีมือของชิงหลงอยู่ในระดับสูงสุดของขั้นปฐพีสถานสะเทือน หากเขาต้องการหาเรือนหลังน้อย ย่อมสามารถพบเจอมันได้อย่างง่ายดายทว่าแม้จะสามารถพบเจอเรือนหลังน้อย กลับไม่อาจเข้าสู่ด้านในเรือน ชายหนุ่มจึงทำได้เพียงเฝ้ารอ พร้อมส่งพลังเสียงทะลวงผ่านวิชาปราการม่านหมอกอำพรางเข้ามาทางด้านใน ทันทีที่ชิงหลงได้พบกับเกอซี เขารีบส่งสัญญาณให้ผู้ติดตาม ก้าวตรงออกมาด้านหน้า เหล่าอารักขาแห่งตำหนักราชันมัจจุราชจำนวน 12 นาย พากันแบกกระสอบใบใหญ่คนละ2ใบเข้ามาส่งถึงตรงหน้าเกอซีทีละนาย ดวงตาของเกอซีเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ สืบเนื่องมาจากแม้ไม่ต้องเปิดปากถุงหรือมองลอดผ่านเข้าไป นางย่อมสามารถได้กลิ่นพืชสมุนไพรที่บรรจุอยู่ภายในอย่างชัดเจน ชิงหลงโค้งคารวะลงกล่าวคำนายท่านทราบข่าวว่าพระชายากำลังรวบรวมสมุนไพรที่เหี่ยวเฉาพวกนี้ จึงสั่งการให้ผู้น้อยไปรวบรวมสมุนไพรทั้งหมดจากสกุลใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลทั้งหลายทั่วทุกตระกูล ตลอดไปถึงบรรดาสมุนไพรที่ได้รับการดูแลอยู่ในวังหลวง ล้วนถูกรวบรวมมาทั้งสิ้น ขอพระชายาโปรดรับน้ำใจ นานอยู่ครู่หนึ่งที่เกอซีไม่รู้จะกล่าวคำใด หนานกงยี่ บุรุษผู้นี้กระทั่งเจ็บป่วยนักหนาถึงเพียงนี้ ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะคอยติดตามข่าวคราวของนางทุกฝีก้าว ทั้งยังช่วยรวบรวมสมุนไพรทั้งหลาย มาส่งให้ถึงประตูเรือน โดยที่นางไม่ต้องปริปากร้องขอแม้แต่เพียงครึ่งคำ สมุนไพรเวทพวกนี้ ต้องสิ้นกำลังคนสิ้นแรงพลังไปมากมายเท่าไรจึงจะสามารถรวบรวมมาได้มากมายถึงเพียงนี้ ชิงหลงแทรกขึ้นมาอย่างรวดเร็วน้ำเสียงของเขาเกลื่อนไปด้วยความภาคภูมิใจยิ่งยามเมื่อเอ่ยอธิบาย หากตำหนักราชันมัจจุราชต้องการพฤกษาเวทซึ่งมีอยู่ในทุกตระกูล คงไม่ต้องกล่าวถึงเพียงพฤกษาเวทเหี่ยวเฉาพวกนี้แม้หากพวกมันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยิ่งทุกหลังคาเรือนทุกสกุลล้วนยินดีส่งมอบมาให้ตำหนักราชันมัจจุราชทั้งสิ้นนายท่านเพียงแสดงเจตจำนง ทุกหลังคาเรือนล้วนส่งมอบสิ่งเหล่านี้มาให้ด้วยตนเองทั้งสิ้นขอพระชายาอย่าได้เกรงใจ ชิงหลงเจ้าแน่ใจหรือว่าไม่ได้มาข่มคนของข้าที่พากันออกไปรวบรวมสมุนไพรทว่ากลับถูกไล่ตะเพิดออกมานอกเรือนท่านอ๋องจอมบงการของพวกเจ้าจะน่าชังเกินไปแล้ว มุมปากเกอซีกระตุก ช่วยกล่าวขอบคุณน้ำใจหนานกงยี่แทนข้าด้วยอ้อพรุ่งนี้เช้าข้าจะไปตำหนักราชันมัจจุราชเพื่อทำการรักษาขั้นที่สอง ได้ยินเช่นนั้นในตาของชิงหลงทอประกายเขารีบโค้งคารวะอย่างเร็วรี่ เช่นนั้นขอบคุณน้ำใจของพระชายารบกวนพระชายายิ่งแล้ว กล่าวจบชิงหลงก็นำกลุ่มอารักขาขึ้นกระบี่เหินเวหากลับไป ชายผู้นี้คืออารักขาส่วนพระองค์ของท่านอ๋องแห่งตำหนักราชันมัจจุราชยอดฝีมือขั้นปฐพีสถานสะเทือน ด้วยสภาพอันโดดเด่นสูงส่งเช่นนี้เขาถึงกับนำสมุนไพรเหล่านี้มาส่งมอบถึงเรือนด้วยมือของตนเองหากมิใช่เพื่อข่าวดีนี้จากเกอซีแล้วจะเป็นไปเพื่อสิ่งไร เชื่อได้เลยว่าเมื่อกลับไปถึงตำหนักราชันมัจจุราชรายงานข่าวนี้ให้นายท่านทราบเมื่อไร นายท่านจะต้องยินดีปรีดาอย่างเหลือแสนเป็นแน่ ครั้นรวบรวมสมุนไพรโอสถได้มากมายถึงเพียงนี้เกอซีรีบร่างตำรับยาชุดใหม่ขึ้นในทันทีทั้งยังสอนให้เซี่ยวหลีและแม่นมเฉินตระเตรียมสิ่งต่างๆให้พร้อมสรรพ ตำรับยาพวกนั้นเป็นโอสถเสริมสมรรถภาพทางกายให้แก่พวกซีเจียส่วนอีกหนึ่งตำรับคือโอสถเพื่อรักษาอาการของแม่นมเฉินหลังจากเข้ารับการฝึกฝนมานานพอสมควรสภาพทางกายภาพและความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของซีเจียและทุกคนล้วนก้าวหน้าขึ้นมากเมื่อทุกคนสวมใส่ชุดดำตลอดทั่วทั้งเรือนกายเพื่อพร้อมเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกฝนสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาทำให้เกอซีหวนนึกถึงการฝึกฝนของสมาชิกในองค์กรครั้งอดีตของนางในบรรดาพวกเขาทั้งหมดซีเจียและซีเหมา นับว่าเป็นผู้ฝึกยุทธที่มีความรุดหน้ามากกว่าผู้ใด ยามนี้ทั้งคู่ก้าวขึ้นสู่ระดับที่ 9 ขั้นที่ 1 เมล็ดพันธุ์เพาะบ่มเมื่อใดที่ทั้งคู่ได้รับการเสริมสมรรถภาพทางกายอย่างสมบูรณ์ย่อมสามารถล่วงเข้าสู่ขั้นสูงสุดแห่งขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มและก้าวขึ้นสู่ขั้นที่ 2 ปฐมภูมิโลกันเป็นลำดับถัดไป หากทว่าวิธีการฝึกฝนของพวกเขานั้นไม่ธรรมดาดังเช่นทั่วไป ทั้งตามท้องตลาดยังไม่มีตำราบ่งบอกถึงขั้นตอนการฝึกพลังฝีมือ เช่นนั้นเกอซีจึงยังไม่อาจค้นพบวิธีส่งเสริมให้พวกเขาสามารถก้าวขึ้นสู่พลังปราณขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มได้อย่างรวดเร็ว ตอนที่ 170 คืนสภาพ ส่วนแม่นมเฉินหลังจากได้รับการฟื้นฟูสุขภาพมาช่วงระยะหนึ่งแล้ว ความตีบตันที่ปรากฏในจุดตันเถียน พลันค่อยๆคลายลงทีละน้อย ใบหน้าของนางเริ่มกลับกลายและดูอ่อนเยาว์ขึ้นเล็กน้อย อีกทั้งยิ่งในยามนี้ นางได้แช่โอสถ รับการฝังเข็มเสริมให้พลังปราณสามารถไหลถ่ายเทเข้าสู่เส้นชีพจรปราณยิ่งขึ้น ยามนี้พลังฝีมือของแม่นมเฉินจึงค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ขอบเขตพลังปราณขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่ม เพียงเสียดายที่การจะทำให้นางสามารถคืนสู่ขั้นพลังปราณเดิมนั้นจำต้องอาศัยเวลา สืบเนื่องมาจากเส้นชีพจรปราณของแม่นมเฉินนั้นพิกลพิการมานานจนเกินไป เมื่อตระเตรียมโอสถที่จำเป็นต่อการรักษาแม่นมเฉินและพวกซีเจียเรียบร้อยแล้ว เกอซีจึงกลับเข้าไปในห้องและคืนสู่มิติเวทอีกครา เมื่อซีเจียและหนานกงยี่ช่วยกันรวบรวมสมุนไพรแห้งมาได้มากมายถึงเพียงนี้ ย่อมนับได้ว่าล้วนมากจนเกินไป ยามนี้นางมีสมุนไพรมากมายที่ต้องใช้เวลาในการจัดสรร เกอซีจึงเก็บสมุนไพรชุดใหญ่กลับเข้าไปในมิติเวทไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อตระเตรียมจัดสรรแยกประเภททว่าแค่เพียงย่างกรายเข้าสู่มิติเวทสิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้หญิงสาวต้องประหลาดใจ ร่างอวบอ้วนกลมกลิ้งของต้านต้านกำลังก้มงุดงุดอยู่กับผืนธรณีรำนำศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลหญิงสาวจ้องมองดูเขาพยายามยืดแขนขาสั้นตันของตน ขุดหลุมน้อยๆปลูกสมุนไพรเหี่ยวๆอย่างขมักเขม้น ครั้นเมื่อนางกำลังจะเอ่ยเย้าต้านต้านว่าช่างไม่รู้เรื่องใดเอาเสียเลยเพื่อที่ตายแล้วจะฟื้นคืนได้อย่างไร สมุนไพรตายแล้วจำต้องอาศัยเมล็ดเพื่อเพาะปลูกและเติบโตขึ้นมาอีกคราทว่ายังไม่ทันที่อาการยิ้มเยาะจะฉายผ่านดวงตา เกอซีกลับต้องตื่นตะลึงเมื่อได้เห็นสมุนไพรเหี่ยวเฉาที่ต้านต้านปลูกลงบนผืนดิน พลันคืนสภาพเป็นเขียวขจีอย่างรวดเร็วด้วยตาตนเอง กิ่งก้านผืนใบ ค่อยๆผลิแตกแผ่ออกแกว่งไกวบางเบา ด้วยอาการที่บ่งบอกถึงความเปี่ยมล้นด้วยพลังชีวิต เกอซีขยี้ตาตนเองแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น ทั้งยังคิดว่านางคงฝันไปกระมังทว่าเมื่อหันไปสำรวจโดยรอบจึงเห็นพฤกษาเวทด้านหลังต้านต้านล้วนฟื้นคืนชีพทั้งหมดไม่เพียงเท่านั้นทุกต้นทุกกิ่งใบล้วนเขียวชอุ่มผลิใบแต่กิ่งก้านแน่นหนาอย่างมีชีวิตชีวา เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร หรือผืนธรณีลำนำศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลสามารถฟื้นคืนชีพให้พฤกษาเวทได้นี่ช่างเหนือธรรมชาติยิ่งนัก เมื่อต้านต้านเงยหน้าขึ้นพบเจอเกอซีความตื่นเต้นตกใจฉายผ่านดวงหน้าสองขาสั้นตันนั้นควบตรงเข้าไปกอดแข้งขาของเกอซีราวหนูน้อยขี้อ้อน ท่านแม่ท่านแม่ต้านต้านเบื่อจังเลยท่านแม่ไม่มาหาต้านต้านเลย อะ ท่านแม่มีของอร่อยมาให้ต้านต้านด้วยหรือเปล่า เกอซีรีบคว้าขากวางย่างออกมาจากธรรมรงมิติเวทที่สวมใส่อยู่บนนิ้วให้แก่ต้านต้านนางลงนั่งดูต้านต้านอ้าปากกัดกินหมดเกลี้ยงด้วยคำเพียงคำเดียวก่อนจะอุ้มอีกฝ่ายขึ้นพลางชี้นิ้วไปยังผืนธรณีศักดิ์สิทธิ์ที่เขียวขจีและเอ่ยปากไต่ถาม เจ้าปลูกเองหรือ ต้านต้านปลูกเองท่านแม่ชอบไหม ต้านต้านเอามันมาปลูกเป็นระเบียบเลย ต้านต้านกัดปลายนิ้วมือตันๆของตนพลางหัวเราะคิกคักอย่างน่ารักไร้เดียงสา ท่านแม่ท่านแม่ต้านต้านเป็นเด็กดีไหมต้านต้านช่วยท่านแม่ทำงานใช่ไหม ต้านต้านน่ารักที่สุดเลย แม้ภายนอกเกอซีจะดูสงบนิ่งทว่าภายในกำลังลิงโลดด้วยความยินดีนางก้มลงหอมแก้มนุ่มนิ่มน้อยๆของต้านต้านไปหลายคราพลางเอ่ยกล่าว ต้านต้านช่วยเอามาปลูกให้หมดเลยได้ไหมเสร็จเมื่อไหร่แม่มีรางวัลให้จะเตรียมของอร่อยๆรอรับต้านต้านให้เต็มโต๊ะเลย ต้านต้านเพิ่งจะสวาปามขากวางย่างไปได้แค่เพียงข้างเดียวยังไม่หนำใจเลยด้วยซ้ำเช่นนั้นแค่เพียงได้ยินต้านต้านก็รีบขยับขาสั้นๆตันๆของตนวิ่งกลับไปปลูกสมุนไพรเพิ่มด้วยความกุลีกุจอ เคล้าเสียงหัวเราะร่าที่แสนสุขใจ เกอซียังนึกสงสัยจึงคว้าสมุนไพรเวทที่เหี่ยวเฉาขึ้นมาลงมือขุดและปลูกมันด้วยตนเองทว่าที่คาดคิดว่าพฤกษาเวทจะคืนชีพกลับไม่เป็นเช่นนั้นสมุนไพรที่แห้งเหี่ยวก็ยังคงแห้งเหี่ยวต่อไป ไร้สัญญาณบ่งบอกว่ามันจะสามารถคืนกลับมาเป็นสีเขียวขจีได้ดังเดิมนางหันไปหาต้านต้านด้วยสีหน้าปนตะลึง ต้านต้านเหตุใดเป็นเช่นนี้ เหตุใดเมื่อต้านต้านปลูกพฤกษาเหล่านั้นพวกมันกลับคืนชีวิตทว่าเมื่อถึงคราวของนางบ้างกลับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเล่าหรือทั้งหมดทั้งมวลนั้นหาใช่ด้วยเพราะผืนธรณีลำนำศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลทว่าด้วยเพราะต้านต้าน ต้านต้านยกมือกลมๆขึ้นเกาหนวดน้อยๆบนหัวด้วยท่าทีงุนงงจากนั้นก็ขยับอุ้งมือตันตันจับสมุนไพรแห้งเหี่ยวที่เกอซีปลูกไว้ เพียงครู่ลำต้นน้อยๆที่เหี่ยวเฉาไร้ชีวิตพลันฟื้นคืนให้ทั้งสองได้ประจักษ์แก่สายตาในทันที ตอนที่ 171 ต้านต้านผู้ลึกลับ เกอซีแทบไม่เชื่อสายตา นางยังคงพยายามลองปลูกพันธุ์พืชอีก3ต้น ทั้งยังพยายามรดน้ำพันธุ์พฤกษาที่แห้งเหี่ยวด้วยน้ำอมฤตจากทิพวารีแห่งความสันโดษชั้นเก้า ถึงกระนั้นพฤกษาเวททั้งหลายกลับยังคงเหี่ยวเฉาปราศจากสัญญาณแห่งความคืนชีวิตโดยไม่ไว้หน้าให้แก่นางเลยเกอซีสิ้นหวังที่จะฟื้นคืนพฤกษาเวทเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงนางมั่นใจแล้วว่าต้านต้านนับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับอย่างแท้จริงในยามที่นางเป็นแค่เพียงมนุษย์เดินดินแสนสามัญน่าจะเป็นการดีที่จะไม่ท้าทายสิ่งเหนือธรรมชาติดังเช่นต้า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 นรู้สึกได้ถึงความผิดหวังกับท่าทางหมดอาลัยของผู้เป็นนายเขาตรงเข้ามาลูบไหล่ปลอบใจนางท่าทางเช่นนี้บ่งบอกอย่างชัดเจนคล้ายเขากำลังกล่าวปลอบขวัญนาง ท่านแม่อย่าได้เสียใจไปเลย ทำให้เกอซีไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี นางเหยียดมือขึ้นจับหนวดน้อยๆของต้านต้านพลางกล่าวขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ ต้านต้านผู้น่าสงสารข้าช่วยเจ้าไม่ได้เลยข้าไร้หนทางเลือกอื่นใดนอกไปเสียจากมอบหมายหน้าที่นี้ให้แก่เจ้าให้เจ้าเป็นผู้ปลูกพฤกษาเวทที่เหลือเหล่านี้ ต้านต้านหันกลับไปมองกองสมุนไพรขนาดยักษ์ที่อยู่ด้านข้าง ใบหน้าเปื้อนยิ้มพลันแปลเปลี่ยนเขาหยาดน้ำตาหนวดน้อยๆทั้งสองห้อยเหี่ยวร่วงลงความโศกาอาดูรฉาบทาไปทั่วทั้งดวงหน้า เกอซีหัวเราะออกมาอย่างจนปัญญา เอาอย่างนี้อย่าเสียใจไปเลยประเดี๋ยวข้าจะไปเตรียมของอร่อยมาให้เจ้ากินไม่อั้นเลยดีไหม เพียงต้านต้านได้ยินร่องรอยแห่งหยาดน้ำตาทั้งหลายกลับกลายเป็นความชื่นบานเขารีบกลับไปปลูกพฤกษาเวทกองเท่าภูเขานั้นอย่างขมีขมันและเมื่อเกอซีไม่อาจช่วยปลูกพฤกษาเวททั้งหลายได้นางจึงเข้าไปในตำหนักเพลิงสวรรค์และเริ่มตะเตรียมอาหารหลังจากคู่นายและสัตว์เวทพักทานอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วต้านต้านก็ได้ไปจัดการแปรสภาพพฤกษาที่เหี่ยวแห้งให้กลายเป็นพฤกษาเวทที่เปี่ยมพลังชีวิตพร้อมใช้การได้อีกคราขณะที่เกอซีเริ่มช่วยลงมือเก็บเกี่ยวผักสด และผลไม้เวทที่สุกงอมแล้วมาเก็บไว้ในมิติก่อนจะเริ่มลงมือปรุงอาหารอันโอชะขึ้นเมื่อมองดูกองผลไม้เวทที่เนืองแน่นอยู่เต็มตำหนักเพลิงสวรรค์เกอซีพลันฉุกคิดถึงการหมักสุราผลไม้ขึ้นมาในทันทีพึงทราบว่าสุราที่ได้มาจากการหมักจากผลไม้เวทนั้นมีราคาที่สูงลิ่วยิ่งเมื่อประสานเข้ากับหยาดหยดทิพวารีสวรรค์ชั้นเก้าสุราหมักชั้นเลิศนี้ย่อมถูกผลักดันให้มันกลายเป็นสุราชั้นเลิศอย่างเหนือปกติสามัญ เกอซีฝังไหสุราไว้ในแปลงผืนธรณีศักดิ์สิทธิ์ครึ่งหนึ่งและแบ่งอีกส่วนหนึ่งไว้ในทิพธาราแห่งความสันโดษชั้นเก้าในอดีตนางเคยหมักสุราไว้ในบ่อน้ำพุครั้นเมื่อเวลาล่วงเลยไปถึง 3-4 วันสุราในไหจะหมักได้ที่กำลังดีอีกทั้งสุราที่ได้จากการหมักในบ่อน้ำพุเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆจะมีรสชาติล้ำเลิศกว่าสุราที่ได้จากการฝังหมักลงดินนานถึง 2-3 ปีเมื่อยามนี้ทิพธาราในมิติเวทเลื่อนชั้นขึ้นมาอีกคุณภาพของสุราที่ได้ย่อมสูงขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนผืนธรณีซึ่งเดิมเป็นเพียงแผ่นดินที่มีเพียงเม็ดกรวดเม็ดทรายไร้ค่ากระทั่งนางไม่เคยมีความคิดจะฝังไหสุราลงบนผืนดินนี้มาก่อนทว่ายามนี้ผืนธรณีลำนำศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลนั้นอุดมไปด้วยพลังชีวิตเช่นนี้แล้วคุณภาพของสุราที่หมักลงบนผืนดินนี้ย่อมกลายเป็นสุราชั้นเลิศขึ้นมาได้อย่างแน่นอนเช่นนั้นนางจึงต้องการลองหมักสุราดูสักคราทว่าสิ่งที่เกอซียังไม่ร่วงรู้นั่นคือคุณสมบัติของผืนธรณีลำนำศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลนั้นเพิ่มมากขึ้นนับร้อยเท่ายามนี้ไม่เพียงพฤกษาเวทที่หว่านปลูกลงไปจะได้ผลงอกงามอย่างดีเยี่ยมเท่านั้น กระทั่งสุราเวทที่หมักลงในผืนธรณีนี้ย่อมต้องกลายเป็นสุราชั้นเลิศที่ยากจะหาใดเทียมเช่นกันและเมื่อนางกลับมาเปิดไหสุราเวทออกชมเพียงกลิ่นหอมของสุรานั้นก็แรงกระทั่งมันโชยออกไปยั่วยวนความรู้สึกของเหล่าสัตว์เวททั้งหลายบนภูเขาให้ได้รับความชื่นใจจนเกอซีต้องฉงน แน่นอนว่าผลของมันช่างเกินเลยไปไกลกว่าความคาดหวังของนางยิ่งนัก เมื่อรุ่งอรุณแห่งวันใหม่มาเยือนเกอซีก็มุ่งหน้าตรงไปยังตำหนักราชันมัจจุราชแต่เช้าตรู่เหล่ายอดฝีมือทั้งหลายที่แออัดอยู่ที่ตีนเขาฉางในยามนี้กลับหนาแน่นยิ่งไปกว่าเมื่อวันก่อนสีหน้าท่าทางของพวกเขาแต่ละคนล้วนแฝงไว้ด้วยความกระวนกระวายร้อนรนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตื่นเต้นเมื่อคืนยอดฝีมือที่พากันมารวมตัวในที่นี้โดยส่วนใหญ่ล้วนมีระดับพลังฝีมือในขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มและปฐมภูมิโลกัน ทว่ายามนี้กลับไม่เห็นร่องรอยเหล่าผู้ฝึกยุทธขั้นเมล็ดพันธุ์เพาะบ่มหากแต่กลับกลายเป็นกลุ่มทหารซึ่งมีพลังในระดับปฐมภูมิโลกันกับผู้ฝึกยุทธขั้นพลิกผันอเวจีเท่านั้นทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ที่พวกเขาสวมใส่ล้วนเป็นแบบเดียวกันเป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องมาจากพรรคหรือตระกูลเดียวกันอย่างแน่นอนนับว่ายังโชคดีที่พวกเขาไปรวมตัวกันที่ตีนภูเขาทางฝั่งตะวันตกขณะที่เรือนของเกอร์ซีตั้งอยู่อีกด้านทางทิศตะวันออก อีกทั้งการอำพรางเรือนที่แฝงร่วมไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบได้อย่างดีย่อมไม่มีผู้ใดทันสังเกตเห็นเรือนหลังน้อยที่ตั้งอยู่ได้ทว่าความสนใจใคร่รู้ยังมากล้นอยู่ภายในใจของเกอร์ซีที่สุดแล้วเกิดสิ่งใดขึ้นในเทือกเขาฉางกันแน่เหตุใดยอดฝีมือมากมายถึงมารวมตัวกันในที่นี้เสร็จเรื่องของหนานกงยี่เมื่อไรนางจะรีบกลับมาสืบสาวราวเรื่องให้กระจ่างจะอย่างไรเสียสถานที่นี้คือฐานที่มั่นของนางหากอาณาจักรกำบังตั้งอยู่ในบริเวณนี้จริงเกอร์ซีจะต้องรู้สึกย่ำแย่อย่างยิ่งหากปล่อยให้คนนอกตัดหน้าพบเจอมันเสียก่อน เมื่อแสงแรกอรุโณทัยเริ่มสาดทอประกายอย่างอบอุ่นเหนือยอดตำหนักราชันมัจจุราชเกอร์ซีก็มาถึงบริเวณหน้าซุ้มประตูทางเข้าตำหนักแล้วยามนี้นางอยู่ในชุดคลุมสีจันนวลบนศีรษะเสียบปิ่นหยกแค่เพียงชิ้นทว่ากลับส่งให้ใบหน้าของนางยามเมื่อปลอมแปลงเป็นบุรุษยิ่งแลดูบริสุทธิ์สง่างามอย่างเหนือคำบรรยายผิวพรรณของนางผุดผ่องเนียนใสประดุจกระเบื้องเคลือบสองคิ้วเรียวยาวได้รูปอยู่เหนือดวงตาหงที่เปล่งประกายระยิบระยับริมฝีปากแดงระเรื่อราวผลเชอรี่สุกแม้นางจะสวมใส่อาภรณ์ของบุรุษทว่ากลับยังคงดึงดูดสายตาทุกคู่ตามตรอกซอกซอยตลอดเส้นทางที่ย่างกรายผ่าน ตอนที่ 172 องค์ชายสาม หลายคนที่จับตามองล้วนอกใจสั่นไหวบางคนถึงกับลืมตัวเดินชนผนังด้วยกำลังนึกคิดไปว่าเหตุใดจึงมีบุรุษผู้งดงามถึงเพียงนี้ในโลกหล้าหากสามารถครอบครองบุรุษผู้นี้ได้แม้ต้องเป็นบุรุษผู้หลงใหลบุรุษข้าก็ยินดี ครั้นเมื่อเกอซีเดินมาถึงหน้าซุ้มประตูทางเข้าตำหนักราชันมัจจุราชจึงเห็นกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเนืองแน่นอยู่ทางด้านหน้า หัวหน้าคนกลุ่มนี้คือบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งพร้อมสตรีอีกนางหนึ่ง ผู้ที่เป็นบุรุษนั้นสวมชุดคลุมผ้าไหมทองเรือนกายตั้งตรงสูงโปร่งท่วงท่าสง่างามขณะที่สตรีข้างกายปากแดงดังผลเชอรี่ ไรฟันขาวกระจ่างสะอาดตา ดวงหน้าละเอียดอ่อนงดงาม ทั้งคู่ยืนอยู่หน้าประตูตำหนัก ขณะที่กำลังถกเถียงกันอยู่กับผู้ดูแลตำหนักราชันมัจจุราช หลังการโต้คารมกันพักใหญ่ ความเดือดดาลปรากฏขึ้นบนใบหน้าของบุรุษหนุ่มผู้นั้นอย่างเห็นได้ชัด เขาร้องตะคอกขึ้นเสียงในทันใด ผู้ดูแลหนาน อย่าได้สร้างความยุ่งยากอีกเลย พวกเรามาที่นี่ตามราชโองการของเสด็จพ่อ ทั้งเพื่อมาเยี่ยมเยือนราชันมัจจุราชตามกระแสรับสั่ง ทว่าเมื่อข้าและองค์หญิงมาด้วยตนเอง กลับไม่ได้รับการต้อนรับ เจ้าคิดว่าตนคือผู้ใด เจ้าเป็นแค่เพียงบ่าวไร้ศักดิ์ทว่ากลับกล้าขัดพระราชโองการ ครั้นเมื่อได้ยิน เกอซียังรู้สึกประหลาดใจ นางไม่คาดคิดเลยว่า บุรุษสตรีคู่นี้คือองค์ชายและองค์หญิงแห่งแคว้นจินหลิง ทว่ายามนี้ทั้งสองพระองค์ผู้นำพระราชโองการมาด้วยองค์เอง ถึงหน้าตำหนักราชันมัจจุราช กลับถูกปฏิเสธการเข้าพบ ย่อมแสดงให้เห็นอย่างกระจ่างชัดว่า สถานภาพของหนานกงยี่ในแคว้นจินหลิงนั้นสูงส่งเพียงใด เกอซีเดาะลิ้นส่ายหน้า มองบุรุษอายุรุ่นราวคราวลุง ที่ยืนกั้นขวางคู่หนุ่มสาวเบื้องหน้า ท่านลุงผู้นี้คือผู้ดูแลหนาน ชายผู้นี้ดูจะมีอายุราว 40 ปี ใบหน้าท่าทางสุภาพเรียบร้อย ทั้งโดยที่แท้แล้ว เขาคือผู้เยี่ยมยุทธขั้นสี่ ปัทภีสถานสะเทือน เกอซีเคยได้ยินชิงหลงกล่าวถึงท่านผู้ดูแลหนานผู้นี้ว่า ในบรรดาอารักขาทั้ง 8 ประจำตัวหนานกงยี่ คนผู้นี้คือผู้ดูแลที่หนานกงยี่วางใจเป็นที่สุด เรื่องราวทั้งหลายภายในตำหนัก ล้วนมีเขาเป็นผู้ดูแลจัดการให้เรียบร้อย ตลอดช่วงเวลาที่ถูกไถ่ถาม ใบหน้าของเขาไม่แสดงถึงความประจบเอาใจ หรือเย่อหยิ่งจองหอง น้ำเสียงหัวเราะยังอ่อนบางดังขึ้น องค์ชายสามกล่าวเกินไปแล้ว พวกเราจะไม่ใส่ใจในพระราชโองการได้อย่างไร เพียงทว่าช่วงนี้ท่านอ๋องของพวกเราสุขภาพไม่ใคร่สู้ดี จึงไม่สะดวกรับแขก ขอโปรดทรงอภัยให้กระหม่อมด้วยเถิดพะยะค่ะ เมื่อองค์ชายสามเห็นผู้ดูแลหนานไม่ได้ไว้หน้าตนเช่นนี้ก็ยิ่งฉุนเฉียว ทว่าครั้นเมื่อนึกถึงอำนาจอิทธิพลของราชันมัจจุราช เขาจึงทำได้เพียงข่มกลั้นความไม่พอใจ จ้องผู้ดูแลหนานด้วยแววตาที่มืดมน ขณะที่เปล่งน้ำเสียงกร้าว เจ้าก็รู้ว่าพวกข้าคือใคร มีอำนาจล้นฟ้าเพียงไหน พวกเรามาเพื่อเยี่ยมเยียนราชันมัจจุราช ทว่าเจ้ากลับกล้าปฏิเสธกันนั้นหรือ คนผู้นี้คือองค์ชายสาม ฉางกวนรุ่ย พระอนุชาในพระชนนีเดียวกันกับองค์รัชทายาท ซึ่งก็คือฮงเฮาองค์ปัจจุบัน เขาคือองค์ชายรอง พระโอรสผู้ประสูติจากพระครรภ์ของฮองเฮาแห่งแคว้นจินหลิง ย่อมเป็นที่แน่ชัดว่า ฐานะของคนผู้นี้ย่อมสมควรได้รับเกียรติอย่างสูงสุด ตลอดทั่วทั้งเมืองเหยียนจิง ผู้ใดได้พบเจอฉางกวนรุ่ย ล้วนย่อมต้องแสดงความคารวะ ทั้งยังพยายามประจบประแจงเอาใจคนผู้นี้ ทุกผู้คนล้วนยกย่องเขาในฐานะองค์ชายผู้ทรงเกียรติ ทว่าคงมีเพียงสถานที่นี้ตำหนักราชันมัจจุราชเท่านั้น ที่มีผู้ไม่ให้ความสนใจใดๆในตัวเขาเป็นครั้งแรก ไม่แม้กระทั่งให้เขาเชิญพระราชโองการขององค์ฮ่องเต้เข้าไปทางด้านใน รอให้เสด็จพี่ได้ขึ้นครองบัลลังก์เสียก่อนเถิด เขาจะกลับมากวาดล้างตำหนักราชันมัจจุราชแห่งนี้ให้พินาศ ในตาขององค์ชายสามฉายประกายแห่งอายสังหารที่เย็นยะเยียบทว่ารอยยิ้มปานประดุจร่วมงานการค้ายังคงประทับอยู่บนดวงหน้าของผู้ดูแลหนาน แม้ในแววตาของเขายังแอบซุกซ่อนร่องรอยแห่งความเหยียดหยันไว้ภายใน เช่นนั้นพะยะค่ะ ท่านอ๋องมีรับสั่งว่า หากไม่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจเข้าไปรบกวนพระองค์ได้ องค์ชายสาม องค์หญิง โปรดประทานอภัย สิ่งที่เขาไม่ได้เอื้อนเอ่ยออกมานั้นคือ ไม่แค่เพียงองค์ชายและองค์หญิงเท่านั้น แม้องค์รัชทายาทหรือกระทั่งองค์ฮ่องเต้เสด็จมาด้วยพระองค์เอง เขาก็ไม่มีวันยอมให้เข้าไปข้างใน หากนายท่านไม่ประสงค์จะพบหน้าผู้ใด หรือกระทำสิ่งใด แม้องค์ฮ่องเต้ยังคงต้องหลีกทาง ส่วนองค์ชายสามยามนี้กำลังกำหมัดแน่น กระทั่งสามารถได้ยินเสียงดังกรอบในฝ่ามือ กระนั้นขณะที่เขากำลังจะข่มห้ามระงับจิตใจของตนลงได้นั้น สตรีที่อยู่ข้างกาย พลันเกลี้ยวกล่อมเดือดดาลร้องตะคอกลั่น เจ้าเป็นแค่เพียงบ่าวรับใช้ เพียงสุนัขตัวหนึ่ง ข้าต้องการให้เจ้าเข้าไปแจ้งท่านอ๋องของเจ้าว่า องค์หญิงเจิ้นเย่มาเยี่ยมเยือน ได้ยินไหม หากท่านพี่ยี่ได้ยินชื่อของข้า ข้ามั่นใจว่าเขาจะต้องให้ข้าเข้าไปด้านในอย่างแน่นอน